เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลุย dungeon หาตังกันอีกแล้วนี่เจ้าดันวัว120ตัวนี้เลยครับผมโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะลงกันทั้งหมด300รอบเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปดูรอบการลงดันก่อนนี่มาที่ Achievement เจ้าเดิมไปที่ dungeon โดยตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมนะครับก็ลงเจ้าดันตัวนี้ไปทั้งหมด 1,279 รอบแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะว่าเดี๋ยวเราต้องบวกเข้าไปอีก300รอบแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก3เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาทเด้งที่1เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรี1แจกทุกชั่วโมงเด้งที่2เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งที่3สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งต่อไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากของ drop ใน dungeon ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าเขาเนี่ยไม่มี rune ประจำดันเลยนะครับส่วนชุดแล้วก็อาวุธเนี่ยขายไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วแต่ผ้าคลุมเนี่ยอันนี้บอกไว้ก่อนว่ายังพอขายได้อยู่นะครับและนอกจากนี้นะครับเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของเจาะแดง drop ด้วยแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ blue แล้วก็ RW3 นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีราคาขายได้แล้วนะครับก็คือเจ้าอาวุธประจำ dungeon หรือว่าอาวุธจากบอสไลแคนนั่นเองนะผู้ชมและนอกจากนี้นะครับอย่างอื่นเนี่ยเท่าที่ดูนะคิดว่า ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเต็มที่เลยเนี่ยน่าจะไปจบที่เจ้าแหวนคลีเนี่ยแหละซึ่งเจ้าดันตัวนี้มันจะพิเศษกว่าดันอื่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าแหวนคลีที่ drop จากดันนี้เนี่ยมันจะมี2แบบเลยนะมีทั้งแหวน cri damage บวก2แล้วก็แหวน critical rate บวก2เลยนะครับอ๋ออีกอันนึงแล้วก็เจ้าดันตัวนี้เนี่ยจะเป็นดันแรกนะที่จะเริ่ม drop การ์ดทหารรับจ้างแล้วนะครับซึ่งใบที่พอขายได้อยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าใบอีเลนาตัวนี้เนี่ยแหละและทั้งหมดนี้คือรายละเอียดประจำ dungeon ที่เราต้องรู้ก่อนลงนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยผมว่าเรามาลุย dungeon 300 รอบกันเลยดีกว่านะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking Bite me.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันไลแคนครบ 300 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและกล่องที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยได้แหวนคีมา 2 แบบเลยนะทั้ง cri rate ด้วยแล้วก็ cri damage ด้วยเนี่ยครับรวมไปถึงหิน orb ที่อยู่ในตลาดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเหมือนเดิมเราต้องไปดูรอบการลงดันก่อนก็คือมาที่ Achievement แล้วก็ dungeon ซึ่งตอนนี้เนี่ยรอบการลงเนี่ยก็กลายเป็น 1,579 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน status ที่เราจะได้นะครับของเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็ จะเป็น defense rate เนาะทีนี้ต่อมาดูหิน orb กันหน่อยดีกว่าอย่างที่บอกนะครับว่าได้หิน orb มาแบบโคตรเยอะเลยนะครับเริ่มจาก orb ขาวกันเลย orb ขาวเนี่ยได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย100 200 300 400 500 600 700โอ้ย868ก้อน oh my god อะไรวะเนี่ยลง300รอบกูได้หิน orb มา800กว่าเลยเหรอและยังไม่หมดเนี่ยครับยังมีในส่วน orb ฟ้าด้วย orb ฟ้าเนี่ยผมได้มา216 ก้อนนะครับและอย่างที่เห็นนะครับว่าได้หินบวกขาวมา408เม็ดหินบวกแดงเนี่ยได้มา435เม็ดนะครับแล้วก็ได้แหวนมาอย่างละวงเลยเนาะรวมไปถึงเจ้าคุมแลนะครับได้เป็นคุมกาดมา1อันด้วยแล้วก็ได้เป็นการ์ดอ่านรับจ้างนะครับอีเลน่าเนี่ยมาอีก3ใบส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้าไลแคนคอนะครับได้จากการย่อยอาวุธไลแคนในดันเนี่ยแหละเพราะบอกเลยว่าอาวุธถ้ามัน op ไม่ top จริงเนี่ยยังไงก็ขายไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเวลาเราย่อยทิ้งเนี่ยเราก็จะได้เป็นเจ้าตัวนี้มายัดสมุดนั่นเองนะผู้ชมเอาเป็นว่าเรามาเริ่มจาก orb ฟ้าก่อนเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาร่วงลงมาเหลือแค่เม็ดละ4 gem เองนะส่วนเจ้า orb ขาวเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยตอนนี้ราคาลงมาเหลือเม็ดละ6 gem เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาบวกแดงเนี่ยก็ยังคงราคาไว้อยู่ที่เม็ดละ9 gem เหมือนเดิมเลยนะและสำหรับเจ้าบวกขาวเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่เม็ดละ13 gem นั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูพวกของยิบย่อยกันมากดีกว่าเริ่มจากบ้าคุมแลก่อนเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาถูกสุดในตลาดนะตอนนี้อยู่ที่อันละ211 gem นะครับส่วนอันต่อมานะครับเจ้าแหวน cri rate โอ้โหเดี๋ยวนะมึงเหลือ390 gem ทีนี้เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดยังมี cri damage ด้วยอันนี้เนี่ยเป็น399นะครับแต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวขออนุญาตมาเช็คก่อนก็แล้วกันอยู่ไหนเอ่ย accessory นะฮะมาที่แหวนแล้วก็ไปที่เริ่มจาก cri rate ก่อนเลยจริงด้วยท่านผู้ชมโอ้โหราคาโคตรร่วงทีนี้ต่อมาการ์ดทหารรับจ้างนะครับเจ้าตัวนี้ได้มา3ใบเนาะราคารวม3ใบแล้วเนี่ยอยู่ที่537 gem นั่นเองนะครับและสำหรับอันสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าไลเคนคอตัวนี้เลยนี่ 123 ก้อนนะครับอยู่ที่ 1,107 gem นั่นเองนะผู้ชมทีนี้ต่อมาเรามาดู rate เงิน M กันหน่อยดีกว่านะครับโดยตอนนี้นะราคาเนี่ยลงมาอยู่ที่ 5,999 นะครับเราก็เอาราคานี้เนี่ยแหละตั้งซะเลยเสร็จแล้วก็เอามาหารกับ 200M ที่เราจะได้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตีแบบเป็นเลขกลมๆไปเลยนะ 1M ในเกมเนี่ยอยู่ที่ 30 gem นั่นเองนะครับเสร็จแล้วยังไม่หมดนะผู้ชมนี่เดี๋ยวเราต้องมาคำนวณเจ้าตัวนี้ด้วยเพราะว่าลงดัน1รอบเนี่ยมันได้2อันนะแล้วลง300รอบเนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้มา600อันนั่นเองนะครับเราก็เอาเจ้า600ตัวนี้เนี่ยแหละมาหาร3เพราะว่า3อันแรกได้ 1M เท่ากับเราจะได้ 200M นะครับแล้วก็เอา 200M เนี่ยมาคูณกับ M ละ30 gem เมื่อกี้นะครับรวมแล้วเราจะได้อยู่ 6,000 gem นั่นเองนะผู้ชมทีนี้เนี่ยต่อมาเรามาดูต้นทุนกันหน่อยดีกว่านะครับโดยเจ้าไอเทมที่ใช้ในการ craft ดันเนี่ยตอนนี้นะถูกสุดเนี่ยอยู่ที่อันละ24 gem นะครับและสำหรับการ craft ดัน1ใบเนี่ยมันต้องใช้หิน stone 5 เม็ดนะก็คือ 500,000 นั่นเองนะผู้ชมทีนี้เนี่ยก็ให้เราเอา30 gem เมื่อกี้นะครับมาหาร10ก่อนให้ได้ 100,000 เสร็จแล้วก็เอาไปคูณ5คูณเข้าไปอีก5เท่ากับว่าต้นทุนเนี่ย15 gem นะเสร็จแล้วก็บวกค่าของ craft ดันเมื่อกี้นะครับอีกอันละ24 gem รวมแล้วต้นทุน1รอบอยู่ที่39 gem นั่นเองทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคูณเข้าไปอีก300รอบนะครับรวมแล้วเนี่ยต้นทุนในคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 11,700 gem นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับโดยของทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยเราจะได้เงินอยู่ทั้งหมด 23,935 gem นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมาลบภาษี 10% นี่จัดไปครับผมเหลือ 21,000 แล้วก็ต้องเอามาลบต้นทุนค่า dungeon ด้วยก็คือ 11700นะครับเจ้าตัวนี้รวมแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะเราจะเหลือกำไรอยู่ทั้งหมด 9,841 gem นั่นเองนะครับอันนี้ย้ำก่อนว่าเราลง300รอบนะไม่ใช่500รอบโดยสำหรับการลง300รอบนะครับแล้วก็ไม่มีของ rare drop เลยเนี่ยรายได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะแต่ทีนี้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับพวกดัน125ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองทำรอบน้อยๆกันดูบ้างดีกว่าเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยบ่นกันมาแล้วนะบอกโหพี่เดี๋ยวนะแล้วคนที่เขาไม่ค่อยมีของดีๆใส่เนี่ยจะมานั่งลงเทีย300รอบ500รอบเนี่ยบอกเลยว่าโคตรนานฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอารอบน้อยๆดูบ้างดีกว่าสักประมาณ100กว่ารอบอะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้กำไรคุ้มค่ากับการลงหรือเปล่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม